ข้าพเจ้า ขอตั้งจิต อธิษฐาน ขอนำทางตนเอง ไปสู่เส้นทางแห่งความมั่งคั่ง ร่ำรวย มั่นคง ถาวร ตลอดชีวิต ขอให้ทุกลมหายใจ ของข้าพเจ้า ได้พบกับชีวิตที่ดีงาม ที่เต็มไปด้วยความสุขความเจริญ ขอเปิดทาง สู่ความมั่งคั่ง ร่ำรวย มั่นคง ถาวร ขอให้การคิด พูด ทำ ของข้าพเจ้า อยู่บนเส้นทาง ของความถูกต้องดีงาม อยู่บนเส้นทาง ของความมั่งคั่งร่ำรวย ขอให้ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยที่แท้จริง จงเกิดขึ้น กับชีวิตของข้าพเจ้า นับจากนี้เป็นต้นไป ในทุกย่างก้าวของชีวิต จงพบแห่งความมั่งคั่ง ร่ำรวย มั่นคง ถาวร ตลอดชีวิต ขอให้ทุกลมหายใจ ของข้าพเจ้า ได้พบกับชีวิตที่ดีงาม ที่เต็มไปด้วยความสุขความเจริญ ข้าพเจ้า ขอตั้งจิต อธิษฐาน ขอนำทางตนเอง ไปสู่เส้นทาง แห่งความมั่งคั่ง ร่ำรวย มั่นคง ถาวร ตลอดชีวิต ขอให้ทุกลมหายใจ ของข้าพเจ้า ได้พบกับชีวิตที่ดีงาม ที่เต็มไปด้วยความสุขความเจริญ ขอเปิดทาง สู่ความมั่งคั่ง ร่ำรวย มั่นคง ถาวร ขอให้การคิด พูด ทำ ของข้าพเจ้า อยู่บนเส้นทาง ของความถูกต้องดีงาม อยู่บนเส้นทาง ของความมั่งคั่งร่ำรวย ขอให้ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยที่แท้จริง จงเกิดขึ้น กับชีวิตของข้าพเจ้า นับจากนี้เป็นต้นไป ในทุกย่างก้าวของชีวิต จงพบแห่งความมั่งคั่ง ร่ำรวย มั่นคง ถาวร ตลอดชีวิต ขอให้ทุกลมหายใจ ของข้าพเจ้า ได้พบกับชีวิตที่ดีงาม ที่เต็มไปด้วยความสุขความเจริญ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอนำทางตนเองไปสู่เส้นทางแห่งความมั่งคั่ง ร่ำรวย มั่นคง ถาวร ตลอดชีวิต ขอให้ทุกลมหายใจของข้าพเจ้าได้พบกับชีวิตที่ดีงาม ที่เต็มไปด้วยความสุขความเจริญ ขอเปิดทางสู่ความมั่งคั่ง ร่ำรวย มั่นคง ถาวร ขอให้การคิด พูด ทำ ของข้าพเจ้า อยู่บนเส้นทางของความถูกต้องดีงาม อยู่บนเส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย ขอให้ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยที่แท้จริง จงเกิดขึ้นกับชีวิตของข้าพเจ้า นับจากนี้เป็นต้นไป ในทุกย่างก้าวของชีวิต จงพบแห่งความมั่งคั่ง ร่ำรวย มั่นคง ถาวร ตลอดชีวิต ขอให้ทุกลมหายใจของข้าพเจ้าได้พบกับชีวิตที่ดีงาม ที่เต็มไปด้วยความสุขความเจริญ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน ขอนำทางตนเองไปสู่เส้นทางแห่งความมั่งคั่ง ร่ำรวย มั่นคง ถาวร ตลอดชีวิต ขอให้ทุกลมหายใจของข้าพเจ้าได้พบกับชีวิตที่ดีงาม ที่เต็มไปด้วยความสุขความเจริญ ขอเปิดทางสู่ความมั่งคั่ง ร่ำรวย มั่นคง ถาวร ขอให้การคิด พูด ทำ ของข้าพเจ้า อยู่บนเส้นทางของความถูกต้องดีงาม อยู่บนเส้นทางของความมั่งคั่งร่ำรวย ขอให้ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยที่แท้จริง จงเกิดขึ้นกับชีวิตของข้าพเจ้า นับจากนี้เป็นต้นไป ในทุกย่างก้าวของชีวิต จงพบแห่งความมั่งคั่ง ร่ำรวย มั่นคง ถาวร ตลอดชีวิต ขอให้ทุกลมหายใจของข้าพเจ้าได้พบกับชีวิตที่ดีงาม ที่เต็มไปด้วยความสุขความเจริญ ข้าพเจ้า ขอตั้งจิต อธิษฐาน ขอนำทางตนเอง ไปสู่เส้นทางแห่งความมั่งคั่ง ร่ำรวย มั่นคง ถาวร ตลอดชีวิต ขอให้ทุกลมหายใจ ของข้าพเจ้า ได้พบกับชีวิตที่ดีงาม ที่เต็มไปด้วยความสุขความเจริญ ขอเปิดทาง สู่ความมั่งคั่ง ร่ำรวย มั่นคง ถาวร ขอให้การคิด พูด ทำ ของข้าพเจ้า อยู่บนเส้นทาง ของความถูกต้องดีงาม อยู่บนเส้นทาง ของความมั่งคั่งร่ำรวย ขอให้ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยที่แท้จริง จงเกิดขึ้น กับชีวิตของข้าพเจ้า นับจากนี้เป็นต้นไป ในทุกย่างก้าวของชีวิต จงพบแห่งความมั่งคั่ง ร่ำรวย มั่นคง ถาวร ตลอดชีวิต ขอให้ทุกลมหายใจ ของข้าพเจ้า ได้พบกับชีวิตที่ดีงาม ที่เต็มไปด้วยความสุขความเจริญ ข้าพเจ้า ขอตั้งจิต อธิษฐาน ขอนำทางตนเอง ไปสู่เส้นทาง แห่งความมั่งคั่ง ร่ำรวย มั่นคง ถาวร ตลอดชีวิต ขอให้ทุกลมหายใจ ของข้าพเจ้า ได้พบกับชีวิตที่ดีงาม ที่เต็มไปด้วยความสุขความเจริญ ขอเปิดทาง สู่ความมั่งคั่ง ร่ำรวย มั่นคง ถาวร ขอให้การคิด พูด ทำ ของข้าพเจ้า อยู่บนเส้นทาง ของความถูกต้องดีงาม อยู่บนเส้นทาง ของความมั่งคั่งร่ำรวย ขอให้ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยที่แท้จริง จงเกิดขึ้น กับชีวิตของข้าพเจ้า นับจากนี้เป็นต้นไป ในทุกย่างก้าวของชีวิต จงพบแห่งความมั่งคั่ง ร่ำรวย มั่นคง ถาวร ตลอดชีวิต ขอให้ทุกลมหายใจ ของข้าพเจ้า ได้พบกับชีวิตที่ดีงาม ที่เต็มไปด้วยความสุขความเจริญ